สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะผมวันนี้ปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผมเป็นไม้สายพันธุ์ที่ค่อนข้างหายากแล้วก็ไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะผมบางต้นบางชื่อปาล์มก็เพิ่งได้มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะผมแนะนำคุณลูกค้าดูไปทีละต้นทีละต้นนะผมอย่ากอคลิปนะผมเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆปาล์มบอกเลยว่าคลิปนี้ไม้สวยมากนะผมราคาก็จับต้องได้นะผมราคาจะมีตั้งแต่250 บาทจนถึง650 บาทนะผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมแล้วก็ปาล์มมีลูกไม้มาด้วยนะผมปาล์มบอกเลยว่าลูกไม้สวยงามมากนะผมนี่ครับยกตัวอย่างอย่างต้นนี้เลยนะผมต้นนี้คือลูกไม้นะผมยังไม่มีชื่อนะผมแต่ปาล์มจะเอาไว้ช่วงท้ายคลิปนะผมนี่ครับสวยมากนะผมใบกลมกัดสีแดงเข้มเต็มใบแบบนี้เลยนะผมต้นนี้ลูกไม้นะผมเอาไว้รับชมกันช่วงท้ายคลิปนะครับ เริ่มกันที่ต้นแรกเลยนะผมต้นนี้มีชื่อว่าสี่พระยานะผมเป็นไม้ที่สวยงามมากนะผมต้นนี้แข็งแรงสมบูรณ์นะผมใบจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยนะผมกัดสีสวยนะครับผมฟอร์มสวยมากนะผมต้นนี้สี่พระยานะผมราคาอยู่ที่250 บาทนะผมส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้สี่พระยานะผมเป็นไม้ที่หลายๆท่านหมายปองอยู่นะครับผมวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้1กระถางแล้วก็มีเพียง1กระถางนะผมรีบได้รีบเลยนะครับผมสี่พระยานะผม250 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกสดายุนะผมไม้ที่ห่างหายไปนานนะผมวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะผมปกตินกสดายุราคาจะอยู่ที่550ถึง650 บาทนะผมวันนี้ปาล์มให้ในราคา450 บาทนะผมกระถางนี้กระถางใหญ่เลยนะผมมีความพิเศษคือสีสวยงามมากนะผมนี่ครับฟอร์มพุ่มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมต้นนี้นกสดายุนะผมมีเพียง1กระถางนะผมปาล์มให้ในราคา450 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้นกสดายุนะครับผมปาล์มขอบอกเลยว่าเป็นไม้ที่หายากมากๆนะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บกันได้เลยนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าพระรามนะผมนี่ครับพระรามสวยงามมาก ใบบิดเกลียวสวยสดงดงามเลยนะผมสีสันสวยงามนะผมยอดเดินดีใบจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยนะผมวันนี้ปาล์มได้มาเพียง1กระถางนะผมสำหรับพระรามนะผมราคาอยู่ที่250 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้พระรามมีเพียง1กระถางนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมปาล์มภูมิใจนำเสนอนะผมต้นนี้ไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับเป็นไม้ที่หายากแล้วก็คุณลูกค้าบางท่านอาจจะยังไม่ได้ยินชื่อก็มีนะผมเป็นไม้ที่น่าเก็บสะสมคุณลูกค้าที่เก็บสะสมต้นโกสนอยู่ควรจะมีต้นนี้ไว้นะครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามังกรแดงนะผมนี่ครับหายากมากๆนะผมไม่มีขายทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมแล้วก็ต้นนี้ได้ไซส์ใหญ่มาเลยนะผมรับประกันความหายากนะผมต้นนี้ มังกรแดงนะผมราคาอยู่ที่450 บาทนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางแล้วก็มีเพียง1กระถางปาล์มได้มา1กระถางนะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บได้เลยนะครับผมนี่ครับมังกรแดงนะผมราคา450 บาทนะครับผมสวยมากนะครับผมแล้วก็หายากมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านครเขื่อนขันนะครับผมสวยและงดงามมากนะผมไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะผมเป็นไม้ที่น่าเก็บสะสมนะผมคุณลูกค้าที่สะสมต้นโกสนอยู่ควรจะมีไว้นะผมต้นนี้นครเขื่อนขันนะผมให้ในราคา250 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้นครเขื่อนขันนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ปาล์มภูมิใจนำเสนอนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปลางทองนะผมปลางทองต้นใหญ่ที่กัดสีแล้วปาล์มเคยขายไปอยู่ที่ราคา850 บาทนะผมวันนี้ได้ไซส์ที่ย่อมลงมานิดนึงนะผมแล้วก็กำลังจะกัดสีนะผมแต่ความพิเศษคือยอดเดินดีมากนะผมฟอร์มสวยมากใบก็ไม่มีหล่นเลยนะผมต้นนี้ปาล์มให้ในราคาพิเศษแล้วก็มีเพียง1ต้นนะผมปาล์มให้ในราคา250 บาทส่งฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะผมรีบได้รีบเลยนะผมมีเพียง1กระถางนะผมสำหรับปลางทองต้นใหญ่เคย ขายไปอยู่ที่850 บาทวันนี้ให้ในราคาโปรโมชั่นนะผม250 บาทนะครับผมปลางทองนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดวงชีวันนะผมเป็นไม้ที่ไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะผมวันนี้ปาล์มได้คัดมาให้แล้วจัดมาให้แล้วนะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บได้เลยนะผมต้นนี้ดวงชีวันนะผมนี่ครับราคาอยู่ที่250 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมดวงชีวันนะผม 250 บาทนะครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสิริสุธรรมราชานะครับผมสวยมากชื่อไพเราะมากนะครับผมนี่ครับสวยและงดงามมากน่าเก็บสะสมนะครับผมสิริสุธรรมราชานะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมนี่ครับยอดเดินดีมากเป็นไม้ที่หายากมากแล้วก็น่าเก็บสะสมนะครับผมปาล์มให้ในราคา
280 บาทค่ะ
280 บาทส่งฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมต้นนี้สิริสุธรรมราชานะครับผมสวยมากน่าเก็บสะสมมากนะครับผม ต่อไปปาล์มจะขึ้นเป็นบุษราคำนะผมบุษราคำปาล์มได้มา5กระถางด้วยกันนะผมกระถางละ350 บาทนะผมจัดเป็นคู่นะผมปาล์มให้คู่ละ680 บาทนะผมสำหรับบุษราคำนะผมแล้วก็ไซส์ใหญ่แบบนี้ค่อนข้างหายากนะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บได้เลยนะผมสำหรับ บุษราคำนะผมที่ต้นละ350 บาทถ้ารับเป็นคู่ปาล์มให้คู่ละ680 บาทนะครับผมนี่ครับ บุษราคำต้นที่1นะผมสวยมากความสูงของต้นนี้ก็ประมาณ60 เซนติเมตรได้เลยนะผมนี่ครับลายสวยมากนะผมบุษราคำต้นที่1นะครับ หรือจะเอาไปตั้งคู่กันก็ได้นะผมสวยมากนะผมต้นนี้ต้นที่1นะผมบุษราคำนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้บุษราคำต้นที่2นะผมต้นนี้ ความสูงประมาณไม่ต่ำกว่า60เซนติเมตรนะผมจุดเด่นของเขาก็คือลายสวยนะครับผมนี่ครับลายสวยงามมากนะผมเปล่งประกายแบบนี้เลยนะผมบุษราคำต้นที่2นะผมใบจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยนะผมต้นละ350 บาทนะผมคู่ละ680 บาทนะครับผมสำหรับบุษราคำนะผมต่อไปครับผม บุษราคำต้นที่3นะผมต้นนี้ความสูงไม่ต่ำกว่า60เซนอย่างแน่นอนนะผมยอดเดินดีนี่ครับแตกยอดออกมาเยอะมากนะผมแล้วก็ความยาวของใบก็ประมาณ40เซนติเมตรได้เลยสวยมากลายสวยงามมากนะผมเปล่งประกายเลยนะผม บุษราคำต้นที่3นะผม350 บาทนะครับ ต่อไปครับผม บุษราคำต้นที่4นะผมต้นนี้ใบค่อนข้างใหญ่นะผมแล้วก็กัดสีเด่นชัดเจนนะผมเปล่งประกายเลยยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้บุษราคำต้นที่4นะผมสวยงามมากนะครับผมนี่ครับดูลายดูสีนะผมลายเด่นชัดเจนกัดสีสวยนะผมบุษราคำต้นที่4นะครับ ต่อไปครับผมโอ้โหต้นนี้ใหญ่มากนะผมนี่ครับต้นนี้บุษราคำต้นที่5นะผมต้นนี้ยอดเดินดีมากนะผมแล้วก็ใบใหญ่มากนะผมความยาวของใบก็ประมาณ30เซนติเมตรแต่ความพิเศษก็คือใบใหญ่นะผมกัดสีสวยกัดลายสวยนะผมต้นนี้บุษราคำต้นที่5นะผม350 บาทนะผมคู่ละ680 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้นะครับผมปาล์มแนะนำเลยนะผมเป็นไม้ที่ไม่มีในท้องตลาดทั่วไปนะผมต้นนี้มีชื่อว่าธรรมจักรนะครับผมนี่ครับไม้หายากมากๆน่าเก็บสะสมนะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บได้เลยนะผมเป็นไม้สายพันธุ์ที่น่าเก็บสะสมนะครับผมนี่ครับมีชื่อว่า ธรรมจักรนะผมรีบได้รีบเลยนะผมปาล์มให้ในราคา250 บาทนะผมธรรมจักรนะผม250 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสะพานพระราม5นะผมไม้ที่หลายๆท่าน ตามหาอยู่นะผมวันนี้ปาล์มได้จัดมาให้แล้วนะผมปาล์มได้มาเพียง1กระถางนะผมสำหรับสะพานพระราม5นะผมยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยแล้วก็ลายเด่นชัดเจนนะผมนี่ครับสะพานพระราม5นะผมปาล์มให้ในราคา350 บาทนะผมสะพานพระราม5เป็น สายพันธุ์ที่ค่อนข้างหายากแล้วนะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บกันได้เลยนะผมต้นนี้สะพานพระราม5ความสูงของต้นนี้ก็ประมาณ50เซนติเมตรนะผมนี่ครับปลายใบบิดเกลียวสวยงามมากนะครับผมสะพานพระราม5นะผม350 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ปาล์มภูมิใจนำเสนอนะผมไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปนะผมต้นนี้อยู่ในไซส์กระถาง10 นิ้วนะผมต้นนี้มีชื่อว่าลายพาดกลอนนะผมลายพาดกลอนปาล์มได้มา4กระถางด้วยกันนะผมต้นนี้ลายพาดกลอนต้นที่1นะผมความยาวของใบนี่ประมาณ40เซนติเมตรได้เลยความสูงของต้นนี้ก็ประมาณ50เซนติเมตรได้เลยนะผมต้นนี้ ลายพาดกลอนต้นที่1นะผมปาล์มให้ในราคา380 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมลายพาดกลอนต้นที่1นะผม380 บาทนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมลายพาดกลอนต้นที่1 380 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ลายพาดกลอนต้นที่2นะผมความยาวของใบก็ประมาณ30เซนติเมตรนะผมลายเด่นชัดเจนความสูงของต้นนี้ประมาณ45เซนติเมตรนะผมต้นนี้ลายพาดกลอนต้นที่2นะผมปาล์มให้ในราคา350 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้ลายพาดกลอนต้นที่2นะผม350 บาทนะครับ ต่อไปครับผมต้นนี้ลายพาดกลอนต้นที่3นะครับผมขอบอกว่าสวยงามมากนะผม นี่ครับลายเด่นชัดเจนความยาวของใบประมาณ30เซนติเมตรนะผมยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะผมเป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากแล้วก็มีจำนวนน้อยนะผมนี่ครับลายพาดกลอนต้นที่3นะผมราคาอยู่ที่350 บาทนะครับผมลายพาดกลอนต้นที่3นะครับ ต่อไปครับผมลายพาดกลอนต้นที่4นะผมต้นนี้ความสูงประมาณ40เซนติเมตรนะผมความยาวของใบประมาณ30เซนติเมตรนะผมจุดเด่นก็คือกัดลายได้โดดเด่นมากกัดลายสวยกัดสีสวยนะผมเป็นไม้ที่หายากนะผมลายพาดกลอนต้นที่4นะผมต้นนี้ราคา350 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมลายพาดกลอนต้นที่4นะผม350 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ มีชื่อว่า อิสินธรนะผมสวยมากนะผมปาล์มก็เพิ่งได้มาขายเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะผมสำหรับต้นนี้นะผมมีชื่อว่าอิสินธรไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผม นี่ครับสวยมากนะผมนี่ครับอิสินธรนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยความสูงประมาณ70เซนติเมตรนะผมความยาวของใบก็ประมาณ40เซนติเมตรนะผมใบจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์ปาล์มรับประกันว่าต้นนี้หายากมากไม่มีในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผม อิสินธรนะผมราคาอยู่ที่
450ค่ะ
450 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้อิสินธรนะผม450 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าคองลัดโพนะผมต้นนี้ต้นใหญ่เลยนะผมอยู่ในไซส์กระถาง11 นิ้วนะผมขอบอกว่าสวยงามมากแล้วก็ใบไม่มีหล่นเลยนะผมต้นนี้สามารถเลี้ยงประกวดได้เลยนะผมสำหรับ คองลัดโพต้นนี้นะผมแล้วก็กัดสีสวยงามมากนะผมอยู่ในไซส์กระถาง11 นิ้วเลยนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมต้นนี้ คองลัดโพนะผมรีบได้รีบเลยปาล์มได้มาเพียง1กระถางแล้วก็ได้ไซส์ใหญ่มาเลยนะผมนี่ครับต้นนี้ให้ในราคา 450 บาทส่งฟรีนะครับผมต้นนี้ คลองลัดโพนะครับผม450 บาทนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลย ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ปาล์มภูมิใจนำเสนอนะผมต้นนี้มีชื่อว่าเทวาสถิตนะผมสวยไม่มีที่ติเลยแล้วก็ไม่มีขายทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมต้นนี้กัดสีสวยกัดลายสวยนะผมอยู่ในไซส์กระถาง11 นิ้วนะผมใบจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยนะครับผมแข็งแรงสมบูรณ์นะผมต้นนี้เทวาสถิตนะผมปาล์มก็เพิ่งได้มาเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะผมแนะนำให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บได้เลยนะผมเทวาสถิตนะผมอยู่ในไซส์กระถาง11 นิ้วความสูงนี่ประมาณเกือบ80 เซนติเมตรไม่ต่ำกว่า70 เซนติเมตรนะผมนี่ครับ
รับประกันความหายากเลยค่ะต้นเนี้ย
รับประกันความหายากเลยนะผมเทวาสถิตนะผมปาล์มให้ในราคา650 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมเทวาสถิตนะครับผม อันดับต่อไปปาล์มจะขึ้นเป็นลูกไม้นะผมลูกไม้ปาล์มได้มา4กระถางด้วยกันนะครับผมปาล์มรับประกันเลยว่าลูกไม้แบบนี้หายากนะผมสวยและหายากมากไม่มีในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมปาล์มรับประกันได้เลยนะผม คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่1นะผมกัดสีแดงเข้มเต็มใบใบกลมแบบนี้เลยนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมนี่ครับลูกไม้ต้นที่1นะผมปาล์มให้ในราคา350 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่1นะผม350 บาทนะครับผมส่งฟรีนะผมลูกไม้ต้นที่1ปาล์มขอบอกเลยว่าสวยงามมากต้นนี้นะผมกัดสีแดงเข้ม เต็มใบเลยแล้วก็กัดสีทุกใบเลยนะครับผมนี่ครับลูกไม้ต้นที่1นะผม350 บาทนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่2นะผมเป็นลูกของแสงจันทร์นะผมนี่ครับสวยงามมากนะผมต้นนี้ปาล์มแนะนำเลยนะผมไม่มีขายในท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมลูกไม้ต้นที่2นะผมต้นนี้ ราคาอยู่ที่450 บาทนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่ครับไม่มีขายทั่วไปแล้วก็หายากมากนะผมนี่ครับลูกไม้ต้นที่2นะผมราคา450 บาทนะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมนี่ครับลูกไม้ต้นที่2นะผม450 บาทนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ต่อไปครับผมต้นนี้นะครับผมลูกไม้ต้นที่3นะผมลูกไม้ต้นนี้สวยงามมากลายใบสวยมากนะผมลายเด่นชัดเจนนะผมกัดสีสวยกัดลายสวยนะผมลายโดดเด่นมากนะผมต้นนี้ลูกไม้ต้นที่3นะครับผมนี่ครับให้ดูลายชัดๆนะผมลายสวยงามมากนะผมนี่ครับ ลูกไม้ต้นที่3นะผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะผมยอดเดินดีมากอยู่ในไซส์กระถาง11 นิ้วนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่450 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมต้นนี้ ลูกไม้ต้นที่3นะครับผม450 บาทนะครับ
ปิดท้ายค่ะ
ต่อไปครับผมปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะผมต้นนี้ปาล์มแนะนำเลยว่าให้คุณลูกค้ารีบ F รีบเก็บได้เลยนะผมอยู่ในไซส์กระถาง11 นิ้วเลยนะผมนี่ครับดูลายของต้นนี้นะผมลายสวยงามมากนะผมนี่ครับ สวยมากสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมนี่ครับ สวยนะครับผมสวยเด่นชัดเจนเลยนะผมนี่ครับดูสีนะผมสวยสดงดงามใบจากโคนถึงปลายยอดก็ไม่มีหล่นเลยนะผมอยู่ในไซส์กระถาง11 นิ้วนะผมต้นนี้ราคาอยู่ที่650 บาทนะผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะผมขอบอกว่าลูกไม้แบบนี้หายากมากนะผมแนะนำให้รีบ F รีบเก็บได้เลยนะผมนี่ครับลูกไม้ต้นที่4นะผม650 บาทนะผมมีเพียง1กระถางนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะผมเวลาปาล์มลงคลิปไม้สวยๆคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดนะครับผมโทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ